ท่านพระฉันนะท่านจงเงี่ยโสตลงฟังท่านเป็นผู้สมควรจะรู้ธรรมะได้อย่างแจ่มแจ้ง ท่านพระฉันนะ ผมได้สดับคำนี้มาเฉพาะพระพักตร์รับมาแล้วเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสสั่งสอนภิกษุกัจจานะโคตรอยู่ว่า ดูก่อนกัจจานะโลกนี้โดยมากอาศัยส่วนสองอย่างคือความมีกับความไม่มี โดยมากนะโลกโลกหมายถึงสัตวโลกทั่วๆไปเนี่ยนะสัตว์โลกนี่คิดอยู่สองอย่างเนี่ยว่าเรามีกับเราไม่มี ถ้าเรามีนี่หมายถึง สัสสตทิฏฐินั่นเองนะคือหมายความว่ายังมั่นคงยังถาวรตายแล้วเกิดอย่างนี้ไม่มีจบไม่มีสิ้นเนี่ยนะไอ้ที่ลักษณะของสัสสตะ แล้วก็เราเนี่ยไม่มีนะนะก็อยู่บนทิฏฐิสองอย่างเนี่ยเรามีกับเราไม่มี คือ สำนวนไทยง่ายๆว่าตายแล้วเกิดกับตายแล้วศูนย์ ถึงคนที่ที่พูดว่าตายแล้วเกิดอีกก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิหมดใช่ไหม คนที่รู้ว่าเออตายแล้วเกิดอีกแน่ แต่โดยมากอ่ะคนที่คิดแบบนี้อยู่บนพื้นฐานของสัสสตทิฏฐิเป็นหลักโดยที่ไม่รู้เหตุรู้ผลรู้ปัจจัยรู้อะไรเลยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นถึงรู้ว่าตายแล้วเกิดอีก ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเสมอไป คือรู้แต่ว่ามันเกิดอีกแต่ไม่ได้รู้ว่าเหตุปัจจัยใดหนอทำให้ไป ปฏิสนธิณที่ต่างๆเนี่ยไม่ไม่รู้เลย อย่างลัทธินอกศาสนาทั่วๆไปนะลัทธิเทวนิยมนี่ถือว่าตายแล้วเกิดอีกใช่ไหม แต่จะเกิดเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถือว่าตายแล้วเกิดแต่ไม่ได้ยอมรับว่ากรรมเป็นตัวนำเกิด ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดใหม่ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างเช่นมีผู้บันดาลเป็นต้นเนี่ยนะ บรรสัตว์โลกโดยมากก็คิดอยู่สองอย่างเท่านี้แหละคือตายแล้วเกิดอีกก็ตายแล้วศูนย์เหมือนกันเนี่ย ก็เมื่อบุคคลเห็นเหตุเกิดแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอยู่ ความไม่มีในโลกย่อมไม่มี เมื่อบุคคลเห็นความดับแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอยู่ ความมีในโลกย่อมไม่มี โดยโลกนี้มักพัวพันด้วยอุบายและเหตุเครื่องถือมั่นและความยึดมั่น ปกตินะโลกเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็ พอสรุปได้คร่าวๆ คำว่าโลกสำนวนเหล่านี้มันเป็นสำนวนแบบโบราณหน่อยนะซึ่งเข้าหมายถึงที่เรียกว่าคนสัตว์นี่แหละ คนสัตว์เนี่ยว่าตายแล้วมีอีกหรือไม่มีอีกเหมือนกันเถอะก็จะมีคำถามอยู่คิดอยู่เท่านี้ อยู่บนหลักการอันนี้ก่อน ถ้ามีอีกถ้าอันนี้เรียกโลกนะ อัตถิตากับนัตถิตา อัตถิตาก็คือมี นัตถิตาก็ไม่มี มีไม่มีแบบมีแบบนี้ไม่มีใครสงสัยใช่ไหม ก็มันเห็นเห็นกันอยู่แล้วอ่ะ แต่เขาโดยมากก็จะคิดเรื่องโลกหน้าชาติหน้าต่อไป มันมีอีกหรือมันไม่มีอีก โลกโลกอันนี้หมายถึง อีกศัพท์หนึ่งว่าอัตตาและโลกเป็นสิ่งเดียวกันใช่ไหม ก็คืออัตตานั่นเอง อยู่บนสรุปว่าทิฏฐิ ตัวนี้จริงๆอ่ะคือทิฏฐิ ทิฏฐิที่สำคัญโดยว่าเป็นอัตตา ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นว่า ตายแล้วอ่ะมีอีกหรือไม่มี ก็จะอยู่บนทิฏฐิสองอย่างนี้อีก ส่วนไอ้พวกที่มีก็จะแบ่งกลุ่มไปอีกใช่ไหม มีรูปกับไม่มีรูปไอ้กลุ่มนี้มันตายแล้วศูนย์ใช่ไหมชีวิตแค่เชิงตะกอนจบกันกลุ่มนี้ที่จะมีรายละเอียดโดยมากก็คือพวก อัตถิตาเนี่ยนะก็ทิฏฐิจะมาอีกเยอะแยะไปหมดเลย พวกกลุ่มนัตถิตาก็คือโดยมากนะพวกที่คิดว่าตายแล้วศูนย์ทำยังไงชีวิตมันจะได้ยืดมากที่สุดเท่าที่จะยืดได้ยืดได้วันเดียวก็ถือว่า วิเศษสุดแล้วเนี่ยนะก็ก็มีอยู่สองอย่าง จะละอัตถิตากับนัตถิตาเนี่ยละได้ยังไง ท่านบอกว่าเห็นความเกิดละนัตถิตา ถ้าหากว่าเห็นความดับ ละอัตถิตา แยกสองคำนะความเกิดกับความดับ เห็นไหมตัวความเกิดกับความดับความเกิดก็มาจาก สมุทยังค่าหรือสมุทัยนั่นแหละความดับก็คืออัตถังคมะ ถามว่าที่เกิดเนี่ยเพราะอะไรจึงเกิดโลกอันนี้ทำไมจึงเกิดขึ้น ก็เพราะปัจจัยคือ อวิชชาตัณหา กรรม ถ้าเป็นรูปก็อาหารถ้าเป็นเวทนาสัญญาสังขารก็เป็นผัสสะถ้าเป็นวิญญาณก็คือนามรูป มันก็เกิดเพราะปัจจัยนั่นเอง เมื่อรอบรู้ปัจจัยที่ทำให้ที่เรียกว่าคนหรือสัตว์หรือที่เรียกว่าอัตตาเกิดเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นขันธ์ห้าเหล่านี้ก็เกิดขึ้น นะเป็นอีกสำนวนหนึ่งอะนะจริงๆอ่ะคำว่าคนสัตว์หรืออัตตาจริงๆก็คืออุปาทานขันธ์ห้า จริงๆแล้วคือตัว ขันธ์ห้าถามว่าทำไมในสูตรนี้พระอานนท์ท่านยกขึ้นมาว่าโลกโดยมากเป็นอัตถิตากับ นัตถิตา เพราะว่าพระฉันนะรู้อยู่แล้วว่าขันธ์ห้าใช่ไหม คือปกติท่านไปคิดเรื่องขันธ์ห้าอยู่แล้วว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงรูปเป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาเนี่ยนะท่านก็ฟังละ ฉะนั้นจึงไม่ต้องมามาขยายว่าแต่ท่านมาขยายเป็นว่าเพราะ ไอ้ขันธ์ห้าพวกนั้นเนี่ย ถ้ารู้ความเกิดรู้ปัจจัยที่ทำให้เกิดมันละ นัตถิตานะมันละไอ้ความ คิดว่าศูนย์ ถ้าหากว่ารู้ความดับถ้ารู้ปัจจัยที่ทำให้ถึงความดับ อุปาทานขันธ์ห้าอันนั้นเนี่ยทำให้ละไอ้อัตถิตานี่นะ คือโดยปกติพื้นฐานทั่วๆไปของสัตว์โลกนะ ไม่เคยแยกแยะชีวิตเลย ว่าจริงๆแล้วที่เราเรียกว่าคนว่าสัตว์จริงๆอ่ะคืออุปาทานขันธ์ห้าใช่ไหม ความประชุมแห่งขันธ์ห้าความประชุมแห่ง อายตนะเป็นความประชุมแห่งธาตุ ความประชุมแห่งขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะ จริงๆแล้วค้นหาโดยความเป็นสัตว์ ไม่มีหรอกความเป็นคนเป็นสัตว์จริงๆอ่ะโดยประมัตแท้จริงไม่มีอยู่ จึงไม่ต้องไปถามว่าสัตว์เนี่ยเที่ยงหรือ ศูนย์ใช่ไหมเลยไม่ต้องไปถามว่าสัตว์เนี่ยเที่ยงหรือศูนย์เพราะโดยความเป็นจริงแล้วสัตว์ไม่มี ทีนี้แล้วจะละสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงก็ต้องมาสืบสาวว่า อุปาทานขันธ์ห้าที่เป็นไปเหล่านี้เนี่ยนะเกิดจากปัจจัยนะปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดก็คือตัณหาอวิชชากรรมเป็นต้นนั่นเอง ทีนี้ ถ้าจะดับอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ก็ต้องดับที่ปัจจัยเนี่ยนะดับอวิชชาดับตัณหาและดับกรรมนะท่านก็จะละทิฏฐิทั้งสองประการนี้ได้ด้วยการรู้เหตุเกิดและรู้ความดับ พูดง่ายๆในหนึ่งว่าถ้ารู้สมุทยังคะละอุเฉททิฏฐิ ถ้ารู้ อัตถังคมะละสัสตทิฏฐิ